รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 กลุ่มโซนศรีสองรัก สกรกลุ่มโซนศรีสองรัก เป็นสกรกลุ่มโซนที่มีภูมิประเทศ เป็นภูเขาสลับซับซ้อนกัน และมีสภาพภูมิอากาศเย็น น่าเที่ยวตลอดทั้งปี โดยมีทั้งหมด 3 อำเภอ โดยประกอบไปด้วย สกรระดับอำเภอด่านซ้าย สกรระดับอำเภอภูเรือ และสกรระดับอำเภอนาแห้ว มีการดำเนินงานในช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ดังนี้ สกรระดับอำเภอด่านซ้าย 1. กิจกรรม สคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ กิจกรรมสกรส่งความสุขให้น้อง เพื่อบริจาคสิ่งของ อุปกรณ์การเรียน เครื่องนุ่งห่มให้กับน้องๆ ในพื้นที่ห่างไกล และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมความรู้ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เฉลิมราชบำรุง บ้านห้วยลาด ตำบลนาดี อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย 2. กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยร่วมจัดกิจกรรมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 10 ตำบล โดยมีการร่วมกิจกรรมเช่น เล่นเกม ตอบปัญหา การประกวดร้องเพลง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กรู้จักการแสดงออกในทางที่ถูกต้อง 3. กิจกรรมวันครู ครั้งที่ 69 โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สานสัมพันธ์งานวันครู ครูดี สอนดี ศิษย์ดี เรียนดี มีความสุข ประจำปีพุทธศักราช 2568 มีวัตถุประสงค์ 3 ประการ คือ 1. เพื่อประกอบพิธีระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ 2. เพื่อส่งเสริมความสามัคคีระหว่างครู และความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน และ 3. เพื่อส่งเสริมยกย่อง เชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ประกอบคุณงามความดี หรือทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษาให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน และเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตาม ณ ชั้น 2 ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เทศบาลเมืองเลย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย 4. กิจกรรมการสอบกลางภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีพุทธศักราช 2567 เพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานหลักสูตร โดยนำผลประเมินไปใช้การพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยแต่ละตำบลได้ดำเนินการทั้ง 10 ตำบล ตามระยะเวลาที่ต้นสังกัดได้กำหนด และได้รับการนิเทศสนามสอบจากผู้บริหารสถานศึกษา และคณะนิเทศที่ได้รับมอบหมาย สกรระดับอำเภอนาแห้ว 1. ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร ภายใต้หัวข้อ การส่งเสริมการนำเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นให้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเฉพาะการสร้างสื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการใช้ AI ในการออกแบบบทเรียน การประเมินผล และปรับปรุงวิธีการสอนให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล 2. ดำเนินการจัดกิจกรรม สคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยจัดกิจกรรม ฝึกอาชีพสำหรับประชาชนที่สนใจ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถส่งต่อความสุข โดยมอบเป็นของขวัญในเทศกาลวันปีใหม่ ณ วัดบ้านห้วยลาด ตำบลนาพึง อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย 3. ดำเนินการสอบกลางภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีพุทธศักราช 2567 ของนักศึกษา สกรระดับอำเภอนาแห้ว ทั้ง 5 ตำบล เพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจของนักศึกษา ในเนื้อหาที่เรียนไปแล้วในช่วงแรก ช่วยให้นักศึกษาเข้าใจเนื้อหา สามารถวางแผน ทบทวน และแก้ไขจุดที่ยังไม่เข้าใจ ก่อนที่จะเรียนเนื้อหาในส่วนที่เหลือได้ 4. ดำเนินการเข้าร่วมการประชุม ขยายผลผู้ประเมินโครงการ สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นต้นแบบในการประเมินสถานศึกษาในสังกัด ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย อำเภอเมือง จังหวัดเลย สวัสดีครับ